ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจใจดี
ท่าน
ที่มอบทุนให้ผม ขอบคุณครับ
พี่น้องครับอย่าลืมกด ติดตามกด subscribe ช่องเจ๋งวาไรตี้ด้วยนะครับ กด sub ครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆของเจ๋งวาไรตี้นะฮะก็ ผ่าน ที่บริจาคผ่านผ่านเฟซมานะฮะ วันนี้ครับเราได้นำเงินมามอบให้น้องแล้วนะครับจำนวนเงินหนึ่งหมื่นสี่ร้อยบาทครับแล้วก็ของที่เพื่อนๆมาบริจาค ทั้งหลายนะครับ มาทุกอย่างครับและวันนี้ก็คือ เนี่ยฮะจำนวนเงินหนึ่งหมื่น สี่ร้อยบาทนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเขา ทางญาติๆเขานับด้วยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นแล้วก็อีกสี่ร้อยบาทครับ ตอนนี้คือเราปิดบริจาคแล้วนะครับก็ท่านใดที่อยากบริจาคเดี๋ยวจะต้องบริจาคผ่านของบัญชีของน้องเขาเองนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงบัญชีไว้ใน ในคลิปนี้นะฮะ ส่วน อันนี้ครับเงินอ่ะมามอบเลยแล้วกันครับ ครับคุณยายครับดูนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ วันนี้ครับผมก็มากับทีมงานของจักรยานพาม่วนครับแล้วก็ก็สำหรับของบริจาคเพิ่มเติมนะครับก็มีของส่วงพาณิชย์นะครับ มีเตี่ยเป๋งเส่งครับเตี่ยเป๋งเส่ง มีธนาเซอร์วิสครับ มีของ มีผ้าห่มด้วยนะครับมีของเนี่ยครับ พี่นิชากับน้องยาลินเนี่ยครับผ้าห่มของ โตเกียวไส้แตกอันนี้ของคุณตัวนะครับ ก็มีของ ของน้องเป็นต่อครับเนี่ยครับน้องเป็นต่อครับ อ๋อแต่น้องเป็นต่ออ่าชัดแล้วครับน้องเป็นต่อและครอบครัวครับก็มียาสองกล่องใช่ไหมฮะ อ๋อแล้วก็น้ำดื่มอีกครับก็วันนี้เยอะครับเยอะครับ ก็ของมูลค่าเฉพาะเงินก็หนึ่งหมื่นสี่ร้อยบาทแล้วก็รวมของอีกก็คงหลายพันอยู่เหมือนกันครับมีมาม่ามีอะไรเยอะแยะครับ
โอ้ยวิดีโอส่งมาให้หลบเนี่ย
<laughs>
ครับผมชื่อเด็กชายลุงจิวายุปัญญาครับชื่อเล่นชื่อโก้ครับ <laughs> ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจใจดี ที่มอบทุนให้ผม ขอบคุณครับ
ธรรมดา
ปีนี้นะครับของเด็กชายรุ่งทิวาโยปัญญาที่ทางคณะ
เก็บแก้ มันจะมีปัญหา
นะครับนำโดยพี่เจ๋งนะครับพี่ชายที่รักได้นำคณะพวกเรามาร่วมกันทำบุญปีใหม่
เดี๋ยวเราหมอบ
นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นปีใหม่แห่งโควิดที่ไม่ค่อยสะดวกสบายใจเท่าไหร่นักนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชุมชนบ้านน้องผือสำหรับน้องสำหรับคุณยายคุณตาด้วยนะครับ ที่ได้คณะเราได้มาร่วมทำบุญ วันนี้โดยมอบสิ่งของและก็เห็นว่ามีทุนการศึกษาด้วยหลักๆนะครับ ก็คงจะเป็น ทุนประวัติศาสตร์ของที่นี่นะครับเพราะว่าเท่าที่เรา ร่วมให้ทุนอะไรมาเนี่ยก็ไม่เกิน
ถ่ายถ่ายรูปมันบอก
สองพัน หรือ สามพัน บาทนะครับแต่ครั้งนี้เห็นพี่ชายว่ามี จำนวนที่เยอะพอสมควรก็คงจะ บรรเทาความเดือดร้อนของ คุณยายของ เด็กชายโก้ครับชื่อเล่นน้องโก้ ได้นะครับเพราะว่าโดย โดยพื้นฐานครอบครัวแล้วก็พ่อแม่เสียชีวิตตอนนี้ก็อยู่อยู่กับตายายนะครับแต่ด้วยความตั้งใจความกตัญญู ความตั้งใจใจเรียนเขามีอยู่แล้วนะครับความกตัญญูที่ดูแล คุณตาคุณยายวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญหนุนนำเป็นอานิสงส์นะครับ ทำดีก็จะได้ความดีสิ่งที่ดีๆตอบแทนเข้ามาก็คงจะเป็นตัวอย่างให้เด็กๆในหมู่บ้านส่วนที่เหลือถามว่า ก็มีส่วนที่ได้โอกาสอยู่อีกเยอะพอสมควรนะครับถือว่า ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นการต่อยอดความดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณในนามของ โรงเรียนบ้านหนองผือนะครับซึ่งเป็น ผู้ดูแล เด็กชายรุ่งทิวาโยปัญญาอยู่นะครับแล้วก็ที่จริงพ่อผู้ใหญ่ไม่อยู่ถือว่าเป็นผู้นำชุมชนอยู่ที่นี่นะครับแต่ก็มีท่านอบตท่าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่มาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็มาร่วมเป็นเกียรติในการต้อนรับท่านทุกท่านนะครับก็ ในความตั้งใจผมตั้งใจว่าวันนี้จะร่วมปั่นไปด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่ามีภารกิจที่อำเภอหัวตะพานนะครับว่าเป็นที่น่าเสียดายก็หวังว่าโอกาสหน้าก็คงจะมีโอกาสที่ได้ปั่นร่วมกันแล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันนะครับ ในนามของโรงเรียนบ้านหนองผือในนามของคุณยายและก็ก็ต้องขอขอบคุณท่าน ทุกท่านที่มาร่วมกัน มอบโอกาส ในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
ตัดตัดตัด
อันนี้อะไรครับคุณยายบอกหน่อยครับ
เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากคุณยายนะครับ
ผลไม้ชนิดไหนครับบอก
บักเต็มค่ะว่าเป็นบก
บักบก บักบก
แล้วยังตัด